สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีฮะ
มาแล้วนะครับเพื่อนรักสัตว์เอ๋ยนะฮะวันนี้อยู่กับคุณคุณชื่ออะไรฮะ
<laughs> คนชื่อ
โอค่ะ
คุณโอครับคุณโอนะครับ เรียกได้ว่าจะมี Shetland sheepdog หรือภาษาที่เราเรียกกันในภาษาหมาหมาเขาเรียกว่า
เชลตี้ค่ะ
เชลตี้น่ารักมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวภาษาหมาหมาคืออะไรวะ
คือคือมันจะมีชื่อเรียกไงแบบ
อ๋อ
ชื่อเล่นชื่อ
เออ
อ่
เล่นค่ะ
ชื่อเล่นอะไรตรงเนี้ย
า
nickname
ที่นี่จะชื่อฟาร์มว่าอะไรครับ
บาดอตก้าค่ะ
บาดอตกาจำไว้ฮะ B A D O T G A บาดอตกา
นี่ผมนึกว่าอยากแก้ปวดแล้วไง D A G A ดากา
บาดอตกาคุณอยากจะรู้ความหมายผมจะบอกให้บอกไปเลยครับ
ไม่มีคำแปลค่ะไม่มีคำแปลค่ะ
ไปได้ได้มาจาก
พอดีเปิดหนังสือสารานุกรม Star Wars
อ่า
เสร็จแล้วเออเอ้ยมันไม่มีใครตั้งก็เลยเออเอามาตั้งดีกว่า
ถูกแยกกันระหว่างบาดอตกากับ อาร์ ทู ดี ทู นะฮะตอนนั้นว่าจะตั้งยังไงดีก็เลยชื่อบาดอตกาเนี่ย
อ่า ครับ คือก่อนมาเนี่ยผมผมผมถามถามว่าหมายี่ห้อเนี้ยชื่ออะไรนะ
Shetland อะเช็ดเช็ดเช็ด
เชดอ๋อเชดแลนด์
Shetland
Shetland
sheepdog
Sheepdog เออ
เพราะว่าผมถามคุณกันเนี้ยคุณกันคุณกันเขาก็ยังไม่รู้ไม่ไม่รู้จักนะ
เอาเหรอคะ
ใช่เขาเขาชอบแต่ชิบะ
มัน อ๋อหน้ามันก็คล้ายๆคอลลี่อะค่ะแต่ตัวมันเล็ก
เหรอ
คือมันมันแตกต่างระหว่างคอลลี่ กับไอ้ Shetland sheepdog เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแค่ขนาดอย่างเดียวป่ะ
ก็ขนาดด้วยแล้วก็ส่วน Shetland sheepdog เนี่ยเขาเอาพวก Spitz Spaniel เนี่ยเข้ามาผสมเพื่อให้ตัวย่อมลง
อืม
ไอ้ตัวย่อมลงแต่
ครับ
ใช่เพื่อ
ยังยังล้อมแกะ
ยังคงยังยังคงหน้าตาคล้ายๆคอลลี่ซะซะเป็นส่วนเยอะ
ผมบอกตรงนะ
เออ
ผมผมเรียกว่าเสียหมาก็ได้อะ
อ่ะ
<laughs> ผมยืนดูอยู่กรงนี้ ผมก็นั่งพินิจพิเคราะห์ว่า มัน หมาเดี๋ยวนี้มันเหมือนแพะเนาะ
ฮะฮะ แพะ
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นคือแพะกับแกะที่เขามีไว้ให้
นี่ ผมบอกตามตรงแล้วผมยืนแล้วก็เรียกน้องไปละเอ้ยหมาที่เรามาถ่ายบอกไม่ใช่พี่เราก็นึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้หมาเนี่ย
อ้าวก็
มันเหมือนแพะแล้วอ่ะ
ก็มันเป็นหมาต้อนแกะมันก็ต้องมีแกะด้วยดิคะ
อันนี้ไม่ใช่แพะอีกแกะอีก
แกะคือเลี้ยงหมาต้อนแกะเราก็เลยเลี้ยงแกะไว้ให้หมาดู
อ๋อให้ดูเขายังไม่ลืม เชื้อชาติของตัวเองว่าต้องไล่พวกนี้นะ
ใช่
ความน่ารักมันความน่ารักของผัดหมาอ่าน้องหมาพันธุ์นี้คืออะไร
ส่วนตัวแล้วชอบหน้ามันยาว
อืม
ปากยาวแล้วก็หูพับ
อืม
แล้วก็ขนเยอะเหมือนสิงโต
นี่คือลักษณะกายภาพของเขาความน่ารักคืออยู่ตรงนี้
แค่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วคราวนี้เลี้ยงยากไหมอยู่เมืองไทยอ่ะคือขนนี่เหมาะที่จะอยู่สกอตแลนด์มากเลยนะ
นิสัย อืม เออ
ไม่
อากาศหนาวๆอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ยากค่ะไม่ค่อยเป็นโรคผิวหนังนะคะ
อ๋อไม่เป็นโรคผิวหนังด้วย
ไม่ค่อยเป็นค่ะ
อืม
อุ้ยตายสวัสดีค่ะ
แล้วก็ฉลาดติดอันดับห้าของโลก
อุ้ยฉลาดที่สุดเลยดู
นี่คืออันดับห้า
ใช่ค่ะ
สิ
ฉลาดในด้านไหน
ก็สามารถฝึกได้อะค่ะ
อ่า
ลองลองมาจากพอๆกับโกลเด้น
ครับ
สูสีกันเขาสามารถฝึกได้ง่าย
ก็หมายความว่า ฝึกได้ง่าย
ใช่ค่ะเชื่อฟังคำสั่งได้ง่าย
อืม
ดูแลง่าย
ใช้ทำงานได้จะสวยงามก็ได้
ใช่ทำใช่ทำงานอะไร
ใช้ทำงานเหรอคะ
อ่า
ต้อนสัตว์ไงคะ
ต้อนสัตว์
นี่ไงแกะ
alert
อ๋อเดี๋ยวเวลาเราเลี้ยงอันนี้เราต้องซื้อแกะมาไหมอ่ะ
ตุ๊กตาก็ได้
อ๋อเหรออุ้ยอุ้ยสีนี่สวยจังนี่คือสีอะไรอะเนี่ย
โอ้ยตัวที่สวยจังเลย
Blue Merle ค่ะ Blue Merle
บลูมา alert alert
ถือ
Blue Merle คือสี
alert
ถือว่า
เทาถูกต้องอ่ะ
แพงสุด
ก็ไม่ได้แพงที่สุดค่ะ
ถามราคาเลย
เฮ้ยถามราคาเลยดีกว่าคุณผู้ชม
เออเออ
นะเอาเอาอย่างนี้ลูกหมาเนี่ยมี
อ่ะ
เออ
ราคาตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
สตาร์ทเลยก็อยู่ประมาณสามหมื่นค่ะ
สามหมื่นบาทเฮ้ยโอเค
อืม กี่เดือนประมาณอายุมันเท่าไหร่นะฮะโทษที
ก็ประมาณส่งตัวก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสามเดือน
สามเดือน
ค่ะ
ประมาณราคาประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ซื้อตัวใหญ่หรือซื้อตัวเล็กดีพวกนี้
เอ่อแล้วแต่ลูกค้าค่ะบางบ้านอยากจะเอาไปเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆให้คุ้นเคยกับ
อ่า อืม
ครอบครัว
อืม
ก็เอาไปตั้งแต่เล็ก
แล้วอย่างนี้เนี่ยพวกเลี้ยงของเขาเลี้ยงยากไหมอาหารอาหารเราจะกินเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นมหมาเหรอ
นี่แม่คุณแม่ค่ะ
อ๋อคุณแม่เหรอคะคุณแม่นมใหญ่จังเลย
คุณแม่ค่ะนี่คุณแม่
ครับ
นี่คือคุณแม่
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเวลาคุณแม่เป็นเมอร์เนี่ย
อ่า
ลูกออกเป็นเมอร์ ทุกตัวไหม
คือคุณแม่คุณแม่ต้องผสมกับสีสีดำค่ะ
อ่า ครับ
คุณแม่จะเป็นเมอร์เข้ากับเมอร์ไม่ได้
อืม
ไม่งั้นลูกจะพิการ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอมัน
อ๋อเหรอนี่ที่เอามานี่คุณคุณแม่หมดเลยป่ะ
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้รุ่น
คุณพ่อคุณแม่
อันนี้รุ่นหลานแล้วค่ะ
อันนี้รุ่นหลาน
เขาเรียกสีอะไรอันนี้เรียกสี
ค่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้สี tricolor ค่ะ
อ๋อ
tricolor สวยงามนะครับดู
เป็นสีดำค่ะสีดำ
นี่
นี่นี่คุณพยายามจะอุ้มใช่ไหม
อันนี้ก็สวย ไม่อุ้มละเพราะว่า
หนักใช่ไหม
มันหนักอ้วนค่ะตัว
อันนี้เขาเขาเล่น
เออแล้วโรคอะไรพวกนี้มี
นี้อ้วน โรคอ่าหมาพันธุ์นี้แพ้แค่ไอเวอร์เมกตินค่ะ
นั่นแหละเป็นไงคุณผู้ชมครับอโรมาตินคืออะไรถามคุณหอยเลย
อะไร คุณเคยกินโลโมติลป่ะล่ะ
เออ
โลโมติลคืออะไรคะพี่ราคายา
อะโรโมติน ไม่รู้ ไอ้ที่คุณบอกนะชื่ออะไรนะ
ไม่
อ๋อไอเวอร์เมกตินค่ะเป็นยาสำหรับเอ่อพวกกำจัดเห็บแล้วก็พยาธิหนอนหัวใจ
อ๋อแปลว่าใช้ไม่ได้
แต่เรามีตัวยาอื่นแทน
เรามีให้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกสีหนึ่งสวยมาก
สีสีไหนสีไหน
สีไหน
ขอใบบูหน่อยใบบู
เออใบบัว
แบบู
นี่คุณมี
นั่นสี sable ค่ะนั่นสี sable
เอาเอา sable เข้ามานี้
อ่ะเซเบิลมาดูซิ
เซ sable มามามา
จิวน่ะจิวน่ะ จีอึนจีอึน
นี่คุณตั้งชื่อเป็น
เกาหลีหมดเลย
เกาหลีเนี่ยไหนที่คุณบอกอันอันนี้อันนี้
อันนี้คือสี sable ค่ะ
เซเบิล
ค่ะสีน้ำตาล
เซเบิล
อื
เซเบิลคือชื่อที่เรียกว่าสีน้ำตาล
ม
สีน้ำตาลค่ะ sable ตาลค่ะ sable
หมาหรือจิงโจ้ว่ากระโดดขนาดนี้อันนี้สวยสวยสวย
โอ้ใบบลู
อุ้ยตายแล้วใบโบ
ใบบลู
อันนี้น้องป๊อปคอร์นเพิ่งมาจากเกาหลีเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วที่แล้ว
ชื่อสีอะไรนะโทษที
สีใบบลูค่ะ
ไบรบลู
ใบบลูเพราะว่า
ใบ
ไม่มีสีน้ำตาลที่หน้าเดี๋ยวเอาให้เปรียบเทียบให้ดูอ่าใบบลู
อีกตัวหนึ่ง
ใบบลูยังไง
ขอชิมช่องหน่อยค่ะ
ชิมชองชิมชองวันนี้ค่ะ
อุ้ยวิลลี่ชื่อวิลลี่ด้วยอ่ะ
วันนี้โอ้ยชิมชองอ่ะเดี๋ยวขออุ้มหน่อย
คุณแม่คุณแม่
คุณแม่เนี่ยรู้ alert เชียวค่ะอ่ะเนี่ยอ่ะดู
นี่อ่ะเปรียบเทียบกัน
อันนี้ใช่ไหมคะจะมีสีน้ำตาลนี่ไม่มี
อ่า อันนี้เป็นสีดำ
ขาวเทาดำ
ขาวเทาดำ
ขาวเทาน้ำตาล
อาความแตกต่าง
อ๋อ่อันนี้ชื่อว่าอะไรนะเรียกพันธุ์เอ่อ
บลูเมอร์
บลูเมอร์อันนี้เรียกว่า
ใบบลู
ไบบลู
เออแต่
ใบ
นะฮะ
ทำไมอันนี้หูจะสั้นนะครับอันนั้นหูยาวเกี่ยวไหม
อ๋ออันนี้ปล่อยหูแล้วค่ะอันนี้ยังเซ็ตหูอยู่
อ๋อเซ็ตหู
มีการเซตหูเซตหูหมายความว่ายังไงครับ
เซ็ตให้หูพับเสร็จสามส่วนสี่ของหู
อย่างนี้เหรอ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ๋อเราเราไม่ต้องการให้มันอย่างนี้
มันไม่ต้องการให้อย่างนี้
มันมันนิ่งของมันนะพอเราอุ้มมัน
ก็คือตั้งแต่เด็กกว่าสิบเดือนลงไปก็จะเซ็ตหูหมด
เซ็ตหูนะ
ค่ะจะเริ่มเซ็ตตั้งแต่แปดอาทิตย์แปดสัปดาห์
อืม
ที่ที่นี่รับเซตหู
รับเซ็ตหูค่ะ
อื
อ่าโอเคเพราะว่าเพราะว่ามาตรฐานในการประกวดใช่ไหม
ม
ที่นี่ได้แชมป์เยอะนี่เพราะว่ามาตรฐานในการประกวดคือหูต้องพับสามส่วนสี่
ใช่ค่ะ ต้อง ใช่ค่ะเนี่ยนี่นี่คือพับเสร็จแล้ว
อ่านี่พับ
แล้วหูก็จะพับอืม
เวลาเวลาเราเราพับหูเขาเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนกว่าหูเขาจะพับ
ก็ประมาณเจ็ดแปดเดือนค่ะ
เราค้างไว้อย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
ไม่ค่ะเราก็เปลี่ยนหูไปเรื่อยๆทุกอาทิตย์
อ
อ๋อืเปลี่ยนหูไปเรื่อยๆทุกอาทิตย์
ม
ก็คือเหมือนดัดฟันนะคะเหมือนพี่หอยดัดไปแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะมันก็จะเข้ามาแล้วเราก็เราก็จะไปแก้
อ่า อืม อ่า อืม
แล้วก็ดัดเข้ามาอีก
อืม
คือเราก็ต้องดึงเข้าแล้วเราก็พับเพื่อให้หูเขาเนี่ยตั้งอยู่อย่างนี้
ครับ อ่า ครับ อืม
เฮ้ยทำไมทำไมหมาขากระดิกกับเป็นอะไรอ่ะมันมัน
คัน
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะเออเออเออเกิดอะไรขึ้นลูกโอ้
โอ้ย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  โอ้ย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 
ยคุณแม่ โอ้
เดี๋ยวก็โดนอีกอะลี่เอ้ย
อันนี้เนี่ยราคาของสุนัขขึ้นอยู่กับสีหรืออะไรครับ
อ่า
ขึ้นอยู่กับเอ่อสายเลือดค่ะ
สายเลือดพ่อแม่เขา
ใช่ค่ะถูกต้องจริงๆแล้วสีไม่ค่อยมีผลค่ะ
อ่า อืม ไม่ค่อยมีผล
อืม
ส่วนใหญ่จะจะอยู่ที่ความสวยงามขึ้นอยู่กับลักษณะตัว
อืม
เกรดโชว์หรือเลี้ยงเล่น
อ่าถ้าถ้าถ้ามีเกรดโชว์
อ่า
เกโชยังไง
ราคายังไง
ก็
ตะกี้ตะกี้แบบเลี้ยงเล่นสามหมื่นเริ่มตั้งแต่สามหมื่น
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเอาเกรดโชว์เลยผมมาถึงปุ๊บผมจอดรถโรลส์รอยข้างหน้า เอาเงินจะมาฟาดคุณโอ
ค่ะ
เออ
เฮ้ยผมต้องการดีที่สุดที่คุณมีอย่างเงี้ย
อืม ก็ยังซื้อไม่ได้อะค่ะต้องรอ
อ่าดีมากขับรถโรลส์รอยออกไป
เพราะว่ามันยังบอกไม่ได้ตอนเด็กมากค่ะต้องรอ
ครับ
ต้องรอ
เราซื้อขายกันอายุเท่าไหร่
ก็ต้องบอกลูกค้ารอดูก่อน
ครับ
เออ
ประมาณสักสามเดือนไปแล้วก็จะเริ่มดูออก
ดูออก
ใช่ค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าต่างชาติ
อ่า
ครับ
อ่าต่างชาติเพราะว่าคุณหมาคุณสวยมากอันนี้คือแบบมาตรฐานแบบ
อืมหมาสวยหมาสวย
อ่ะฮะก็
โอ้โหไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ก็จะต้องรอประมาณหกถึงเจ็ดเดือน
ครับ
ค่ะถึงอันนั้นก็จะเป็นหลักแสน
หลักเคย
เคยสูงสุดเลย
สูงสุดเออ
สูงสุดที่คุณเคยเคยตัวเนี้ยมันสุดมากเคยปล่อยที่ราคาเท่าไหร่
แสนกว่าบาทค่ะ
แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทค่ะลูกหมาลูกหมานะคะ
ลูกลูก
ลูกหมานี่คือตัวเท่านี้ป่ะ
อันนี้ผมอุ้มเขาจะกัดไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนี้อันนี้เล็กอันนี้อันนี้ยังเด็กค่ะยังบอกยังไม่ถึง
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
อันนี้สีใบแบล็คค่ะ
White black
ในใบค่ะใบ
อุ้ย
ใบ black อ๋อเขาจะมีใบ
ที่ที่ สอง
ใบ blue ใบ black
นี่ใบบลูนี่ ใบแบล็ค
ใบนาด
ใบเฟิร์น
เอ้ยอุ้ยมากันเต็มเลยเอ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ข้อมูลมาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากเลี้ยงนะฮะ
บ้าแล้ว บ้าแล้ว บ้าสิ
ค่ะ
มันก็จะมีราคาตั้งแต่เริ่มต้นเราเริ่มขายที่อายุเท่าไหร่กี่กี่กี่สัปดาห์
ค่ะ และ อ่า สองเข็มขึ้นไปถึงสามเข็มขึ้นไปค่ะ
อ่า
อ่า
ทีนี้มันก็จะมีไซส์
สองถึงสาม ไซส์
ไซส์ด้วยอ่าก็จะอยู่
ครับ
สิบสามถึงสิบหก นิ้ว
ครับ
ครับ
ไม่เกินนี้ค่ะ
อืม
อ่ะอันนี้คือมาตรฐานที่ฟาร์มเราเราเพาะ
ไซส์ปกติ ใช่ค่ะแต่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าว่าถ้าหลุดจากนี้ไปก็จะเป็นเลี้ยงเล่น
อ่า
อันนี้คือกักไว้ดูก่อน
กักไว้ดู
กักกักไว้เป็นของตัวเอง
ใช่ใช่ค่ะจะกักไว้ดูก่อน
นี่ค่ะคุณก็เดินเข้ามาหา
น่ารักฮะน่ารัก
ตัวนี้เมลอนกับเมลอน
เอ้
เมลอนเม
อันนี้
ย
ลอนนี่คือ
เพิ่งมาจากมิชิแกน
อุ้ยตายนี่มาจากรัฐเดียวกันเลยลูกเอ้ยมิชิแก
เออ เออ รัฐไหนฮะรัชโยธิน
น อืมดู
แล้วเวลาคลอดเอ่อตั้งท้องนี่เขาคลอด ครั้งละ
ครั้งละประมาณสามถึงหกตัวค่ะ
ไม่เกินนี้
เอ่อเคยถึงอย่างมากสุดเลยเจ็ดตัว
อืม
แต่ก็เยอะเกินไปค่ะ
เยอะเกินทำให้
เยอะเกิน
มีผลอะไรไหม
ลูกก็จะเบียดกันอยู่ในท้องอะค่ะออกมาก็
อ๋อ
สักสี่ห้าตัวกำลังดีสี่ตัว
อืม อืม
แล้วเวลาออกมาเนี่ยเขาออกมาแล้วต้องดูแลพิถีพิถันอะไรไหมหรือว่าเขาสามารถคลอดออกมาเหมือนหมาปกติเลย
อ๋อก็ที่นี่ส่วนใหญ่ก็อ่าเราเตรียมการเราเตรียมความพร้อมก็คือให้น้องเนี่ยอยู่ในกระบะแล้วก็ให้ออกซิเจนเราทำเหมือนในเนี่ยค่ะ
ครับ
ตู้อบ ตู้อบลูกหมาเล็กๆอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่แต่เป็นที่ปิดไหมหรือว่าเปิด
มีที่ปิดค่ะเป็นตะกร้าแล้วก็มีเป็นเอ่อออกซิเจนให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อความแข็งแรงของลูกสุนัข
อืม อืม ครับ
แรกเกิดก็อยู่ในตู้ออกเนี่ยเอ่อลมออกอย่างเงี้ยค่ะอยู่ประมาณสองอาทิตย์แล้วเราก็ย้ายเข้าไปแต่ว่าเราก็ยังให้นมแม่ทุกสองชั่วโมง
อืม อืม ครับ
แล้วก็
โอ้โห
แล้วก็ย้ายเข้าสู่เอ่อสองสองอาทิตย์ผ่านไปแล้วก็เริ่มให้อยู่กับแม่
ครับ
ให้แม่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้องกันแม่ทับบ้างอะไรบ้างลูกจะได้โตขึ้นมาแข็งแรงสมบูรณ์
อ่า อืม น่าดู
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองไล่ดูนิดนึงครับว่าสีของไอ้ Shetland sheepdog เนี่ยมันมีอะไรบ้างใน combination ที่เขามีอยู่ในในตลาดเอาเป็นมาตรฐาน
ค่ะ ก็เริ่มแรกเลยอะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้คือ
สี
อันนี้เริ่มแรกอันนี้ basic ก่อน
อ่านี่ basic ก่อนค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ที่ที่มาค่ะก็จะสตาร์ทด้วยสีสี
ครับ
อืม
sable
อืม
sable อย่างนี้ก่อน
ใช่ค่ะโอ้ก็เริ่มมาจากสี sable ก่อน
ครับมันก็คือมาตรฐานที่เรียกได้ว่า
อืม
standard ที่สุดใครมองก็รู้ว่า
อุ๊ย
อ่า
ดูแล้ว
เออ
เอ้ย
เอ้ยน่ารักว่ะ
น่ารักเหมือน collie เลย
อ่า
อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับแล้วก็เริ่มวิสมาลาขึ้น
ปั๊บเลย
ก็จะไปแฟนซีเลยไป blue
ไป blue
blue merle
อ่า
blue merle แบบนี้
นี่
ใช่ค่ะก็จะเป็นลูกค้าที่ชอบอ่า
ความพิเศษหน่อย
ความพิเศษเหมือนลายหินอ่อนเอาไป match กับหินอ่อนที่บ้านอะไร
ครับ สวยสวย
อ่
อย่างเงี้ย
เออแล้ว
าอ่าไม่อยากไม่อยากได้สุนัขสีน้ำตาลอยากได้ให้มันเข้ากับบ้านบ้านออกเทาๆ
อ่
ใช่
minimalist
า
ใช่ประมาณนั้นก็ก็จะเลือกส
ใช่ไหม ก็จะเป็นีอ่าจะเป็น อย่างนั้น blue merle
blue merle อะไรเงี้ย มีนะคะลูกค้าเลือกเลือกหมาสีให้เข้ากับบ้าน
แล้วก็
แล้วก็กลับมาที่ดำอันนี้ก็ เป็นแม่สีค่ะ
อันนี้เป็นแม่สีอันนี้เอาไว้เอาไว้ผสมกับเจ้าอื่นๆหรือยังไง
ไม่ใช่ค่ะลูกค้าก็ชอบค่ะก็เป็น
สีเดิม
ลูกค้าที่เอาสี blue ไปแล้วก็จะกลับมาเอาสีดำ
อืม
ไปคุมโทน
อ่ะคุมโทนที่บ้าน
เพราะเพราะตัวเนี้ย
<laughs> ไปคุม
ดูถ้าถ้าดูไม่เป็นจะนึกว่า collie นะใช่ไหม
อ๋อเหรอคะ
เหมือนไอ้ไอ้ไม่ใช่ไอ้ตัวหมาหมาไล่แกะอีกตัวที่สีดำๆชื่ออะไร
อ่ะ Border Collie
Border Collie
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวลาเลี้ยงเลี้ยงหมาพันธุ์เนี้ยคนเลี้ยงต้องนิสัยยังไงประมาณประมาณ
เลย
คนเลี้ยงเชตแลนด์มีอยู่สองสไตล์ ก็อย่างโออะค่ะ
อ่า
นอนซะเยอะ
นอนใส่ <laughs> พักผ่อน
พักผ่อนมีหมาก็ประดับ
อ่า อ่า
แล้วก็พวก active จัดๆอะค่ะ
อ่า
ก็จะไปเล่นกิจกรรม
อืม
เล่น agility ฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอก็ฝึกฝึกบ้าง
ครับ
ค่ะ
วิธีการเลือกสุนัขพันธุ์นี้ควรจะต้องทำยังไงเหมือนปลาคาร์ฟเนี่ยเขาบอก
อืม
อ่า
ให้ไปที่บ่อไปดูวันแรกดูวันที่สองดูวันที่สามตอนมันให้อาหารดูลักษณะมันสัก
อ่า อ่า
สามสี่ วัน
ครับ
แล้วค่อยเลือกเพราะว่ามัน
อืม
อ่า
จะได้เห็นว่าอ๋อไอตัวนี้อาการมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
เวลาเรามาเลือกสุนัขพันธุ์นี้คือมาถึงปุ๊บจิ้มแล้วเอาไปเลยหรือยังไงต้องต้องมีขั้นตอนไง
อ๋อไม่ใช่ค่ะเดี๋ยว ชวนพี่ handler มาช่วย
ช่วยดู
ช่วยตั้งให้ดูได้ไหมคะว่าจะได้ชี้กัน
อ่า
ได้ได้ได้
โอเคโอเค handler
ได้อ่ะงั้นเดี๋ยว
ว่าว่าไป
ลักษณะที่จะต้องมี ในสุนัขพันธุ์นี้มีอะไรบ้างครับ
หางไม่ หางไม่
ฮะ
อ๋อหางอยู่นี่
อยู่นี่
ผมผมพยายามทำไปเรื่อยๆว่าหางอยู่ไหนวะ